ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมเนาะ วันนี้พ่อควาญก็จะเอาคุณป้าออกไปข้างนอกแล้วครับ ไปเล่นน้ำมูลเนาะ ก็มาดูอาการของน้องแสงจันทร์ของเรานะครับผม ตอนที่พ่อควาญเอาคุณป้าออกไปเนาะ ว่าน้องจะเป็นอาการยังไงเนาะ ทีนี้เหมือนกับรู้แล้วครับว่าคุณป้าจะไปแล้วเลยมาเติมพลังเนาะ มาเติมพลังเหมือนจะไปกับคุณป้าอย่างนั้นน่ะเนาะ เดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันเด้อแม่ๆจ๋าเนาะ ติดตามไปพร้อมๆกันครับผม <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ อาการของน้องครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับผม ก็เดี๋ยวพ่อควาญแกะโซ่คุณป้าเลยเด้อ ถอยมาถอย ถอย ถอยเลย
ไม่รู้เรื่อง ต้องรู้
เออ พอดีเลย กินนมเลย พอดีจะได้หนี
มาแล้ว มาแล้ว
จะได้หนี หนีการจับกุม จำให้ประตูด้วย จะไปไหนนี่ ฮะ จะไปไหน ฮะ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย รีบกินนมนี่ จะไปไหนนี่ ไม่ให้ไปหรอก ไป เฮ้ย เฮ้ย ไปเลย เฮ้ย ไปเลย ปะ มุดไป เฮ้ย มุด เดินมวย มุดไป เฮ้ย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องไปเลย ไม่ต้องไปเลย รีบกินนมครับ เนาะ รีบกินนม เพราะว่าจะไปกับคุณป้าให้ได้ ประมาณต้นๆ เดินติดตามดู ดูครับ แม่ๆจ๋า ดูครับ ดูอาการครับผม นี่ ดูอาการเด็กดื้อเด้อแม่ๆจ๋า ดูสิครับ ป้าออกไปแล้วครับผม ก็เป็นเช่นอย่างนี้ครับ ทุกวันเลยคุณแม่จ๋า เนาะ 3 วันแล้วที่พ่อควาญเอาคุณป้าออกไปครับผม ก็จะมีอาการ <laughs> สงสารนี่ เด็กน้อย สงสารเด็กน้อยเนาะ ไปกับป้าไหมลูก หืม โอ้ ดูครับ มาดมดูแล้ว ดูโซ่คุณป้าแล้วครับ ดูสิครับ ไม่พอใจ <laughs> อาการไม่พอใจของเด็กดื้อครับผม โอ้ย หงอยเหงาเลยโว้ย หงอยเหงาเลยโว้ย ป้าไปแล้วโว้ย ดูสิครับ ป้าไปไหนเนาะ ทำไมทิ้งให้หนูอยู่คนเดียวอีกเนาะ วันนี้นี่นอนได้ไหมเนาะ วันนี้นี่ จะได้นอนอีกไหมเนาะ ดูสิครับ แม่ๆจ๋า เนาะ เดี๋ยวพ่อไปก่อนเด้อ อยู่กับคุณแม่ลำไยแหละลูกวันนี้ เย็นๆเดี๋ยวป้าก็มา พ่อไปพาคุณป้าไปอาบน้ำหน่อย เด้อ ดู เหมือนไม่พอใจคุณแม่จ๋า เหมือนไม่พอใจเนาะ โอ้ย ตายแล้ว ดูมานั่งเฝ้าเขาครับ ทั้งวันเลยวันนี้ครับผมเนาะ สถานที่ตรงนี้ก็ทั้งวันแหละคุณแม่จ๋า วันนี้ไม่ไปไหนครับ นอนก็นอนมุมนี้ครับผม <laughs> จ๊ะเอ๋ เยอะๆๆๆ เดี๋ยวพ่อพาไป ไป มา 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 จะไปด้วยบ่ ฮะ จะไปด้วย โอ้ ไปด้วยบ่พ่อ ไปด้วยพ่อ โอ้ อยากไปครับ อยากไป ดูสิครับ อยากไปกับคุณป้าเนาะ เดี๋ยวรอโตก่อนลูก รอโต ดู ทำหน้าละห้อยครับ คุณแม่จ๋า ทำหน้าละห้อยเลยครับผม คือเหงาครับ เหงาเนาะ ดูอาการคือจะเหงาแล้วครับผม น้องคุณป้ายังกินอ้อยรออยู่ครับผม ให้แม่ควาญ <laughs> ดึงดูดครับ อาการดึงดูดคุณป้าครับผม ดูสิครับ อาการดึงดูดคุณป้าครับผม เออ ไปไหนเนาะ ดูเล่นโซ่คุณป้าครับผม <laughs> เรียกคุณป้าครับ ไม่รู้แม่ควาญจะเอาอยู่ไหม ไม่รู้คุณป้าจะเอาอยู่ไหมครับ เรียกแล้วครับ เรียกใหญ่แล้วครับผม เรียกป้าใหญ่แล้ว ดูสิครับ ดูอาการ <laughs> เอ้ย ป้าเอ้ย ป้าไปอยู่ไหน โอ้ย มาแล้วครับนู่น มา โอ้ย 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 ดูสิครับ ดูสิครับ แม่แม่จ๋า โอ้ย แม่ควาญเอาไม่อยู่แล้วครับ เอานี่ถอย แม่ควาญเอาไม่อยู่แล้ว โอ้ย ดู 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 ถอย มวย เนี่ย เนี่ย ถอย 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 ถอยเลย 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 พอแล้ว พอแล้ว ไปเลย ถอย มวย ดู ดู ถอย ถอย มวย โอ้ ตายแล้ว เนาะ ไปก็เฮ้ย แม่ควาญก็จุ้งไม่หวา เนาะ จุ้งไปก็กินอ้อยทางโน้นน่ะ เนาะ โอ้ย ตายแล้ว ไม่ไหวเลย <laughs> อาการมันฟ้องคุณแม่จ๋า ดูสิครับ <laughs> เออ เอาไปนู่นเลยคุณแม่ ไปหน้าบ้านเลย อยู่นี่เดี๋ยวมองเห็น ดูสิครับ ยังเหล่ครับ คุณป้ายังเหล่อยู่ครับคุณ <laughs> แม่ควาญเอาไป โอ้ย นอ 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 สงสารครับผม สงสารเด็กน้อยนะครับผมเนาะ ไปเด้อ พ่อไปเลยเด้อ แสงเอ้ย เออ ไม่พอใจครับ ไม่พอใจ เนี่ยตอนเย็นก็มีโวยวายใส่คุณป้าด้วยนะครับ พอคุณป้ามามีโวยวายด้วยครับ ดู ดู ดูเด้อคุณแม่จ๋านู่น คุณป้าอยู่นู่นครับ ดูอาการน้องด้วยครับ โอ้ย เนาะ ทำหน้าละห้อย ดู ดู แม่เอ้ย สงสารไหมครับ โอ้ย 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 ที่พึ่งสุดท้ายครับผม จากนี้ไป <laughs> ทั้งวันเลย โอ้ย ดูสิครับ ทำหน้าละห้อยมองคุณป้าครับผม เนาะ พ่อควาญให้กินหญ้ารอ ดูว่าน้องจะเป็นยังไงครับ อาการน้อง คิดถึงคุณป้า <laughs> นี่แหละครับผมเนาะ ความผูกพันครับผมเนาะ ก็เป็นอย่างนี้คุณแม่จ๋า เดี๋ยวก็มาเล่นโซ่ครับ คือคิดถึงป้า เกาะโดะนั่ง โอ้ย แม่ควาญก็ดึงไปนู่นว่ะ <laughs> จะมาอีกแล้วครับผม คือพ่อควาญจะถ่ายคลิปให้แม่ๆ ดูเนาะว่าอัปเดตว่าน้องจะเป็นยังไง ทางนู้นที่อยู่ไม่ได้ครับผม ทางนี้ก็ดึงดูดเนาะ ดึงดูดความสนใจจากคุณป้าครับผม <laughs> ดึงดูดความสนใจจากคุณป้าครับผม <laughs> จ๊ะเอ๋ ไปไหมนี่ ไป พ่อพาไป ไป ไป โอ้ย ขอร้องเถอะพ่อเอ้ย ขอร้องเถอะ เอาหนูไปหน่อยครับ พ่อครับ หนูอยากไปจังเลย โอ้ย ดูสิ ดูสิ โอ้ย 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 สงสารครับ สงสาร ไป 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 มา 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 จะเปิดประตูให้ มานี่ อยากจะไปใช่ไหม ไหน ประตูอยู่ตรงไหน เออ เปิดเอาเองเลย เปิดเอาเองเลย เปิดละ เปิดเองเลย เออ เปิดเอาเองละ เปิดสิลูก ถ้าเปิดได้ให้ไปเลย เอา ถ้าเปิดได้ให้ไปเลย เอา ไปไหม มานี่ เปิดตรงนี้ โอ้ย ดูดิ <laughs> โมโห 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 มีการโมโหด้วยครับ ดูสิครับ เออ เออ ดู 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 ทำไมเนาะ พ่อถึงทำอย่างนี้ ทำไมพ่อถึงทำอย่างนี้เนาะ เอ้ย โอ้ย ทำไมพ่อถึงทำอย่างนี้เนาะ <laughs> พ่อน่าสงสารมากๆ เลยเนาะ อยู่ไม่เป็นสุขแล้วครับผม <laughs> เด็กดีของเรา จ๊ะเอ๋ ไปไหม โตก่อนลูก โตก่อน อยู่กับคุณแม่ลำไยเด้อ หนูอยู่กับแม่ลำไยเด้อลูกเด้อ เออ เดี๋ยวพ่อพาป้าไปอาบน้ำก่อน เห่าเยอะๆ เด้อ โอ้ย ทำหน้าละห้อยคุณแม่จ๋า น่าสงสารเด็กดื้อจังเลย ดูสิครับ เกาะกระโต้ เกาะข้างๆ เลย ดูสิ โอ้ย แม่เอาไม่อยู่แล้วครับนู่น ดูแล้วครับนู่น ถอยเลย ถอย แม่เอาไม่อยู่แล้ว ให้กอดกันสุดท้าย อ่ะ เดี๋ยวพ่อจะไปแล้วลูก อ่ะ ถอย เดี๋ยวพ่อจะไปแล้ว อ่ะ ถอยมวย นี่ไอ้ ถอยมา ถอยมา ถอยมวย โอ้ยเนาะชุลมุนวุ่นวายเลยคุณแม่จ๋า โอ้ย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  เนาะมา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 พอแล้วพอแล้ว มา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  เดี๋ยวพ่อควานต้องขออนุญาตนะครับแม่แม่จ๋าเนาะได้เวลาออกเดินทางแล้ว เดี๋ยวให้เขาสัมผัสกันก่อนแป๊บนึง เนาะ <laughs> อยากออกครับอยากออกไม่ใช่อะไรครับ อยากออกเนาะ ดูสิครับ อยากออกโอ้ยป้าจะไปไหนเลย ดูสิ แม่แม่จ๋าโอ้ยเดี๋ยวมาอ้อนพ่อครับมาอ้อนพ่อเราอยากไปกับป้า อยากไปกับป้าพ่อครับ อยากไปกับป้าจังเลย เนาะ โตก่อนลูกโตก่อนเดี๋ยวพ่อพาไปลูกดูสิครับ ดูสิครับแม่แม่จ๋าดูสิครับป้าไปไหน โอ้ยมาอ้อนพ่อเดียว โอ้ยดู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  โอ้ย ป้าไปไหนครับ ไปด้วยสิครับ สงสารครับ ใจจริงนะพ่อควาน คุณแม่ออกอาการแล้วครับ จริงๆพ่อควานก็อยากออกไปคุณแม่จ๋าเนาะอยากออกไปมากๆเลยแต่สถานที่มันยังแคบอยู่คุณแม่พ่อควานยังไม่ได้ฝึกใส่คอน้องเลยครับนี่ ดูคุณแม่ลำไยดุแล้วเอ็ดแล้วเอ็ดแล้วเอ็ดแล้วครับเอ็ดแล้ว คุณแม่ลำไยก็เอ็ดหลานแล้วเอ็ดน้องแล้วครับผมเนาะเอ็ดลูกแล้ว โอ้ยออกอาการ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแม่แม่จ๋าเนาะฝากความน่ารักของน้องแสงจันทร์ของเราได้นะครับแม่แม่จ๋าดูสิครับ ก็คืออยากออกเที่ยวกับคุณป้าครับผมก็2 วันแล้วเนาะตอนเย็นก็อาการจะคล้ายๆนี่คุณแม่จ๋าจะร้องทักทายกันมาแต่ทางนู้นเลยไกลๆเลยครับผม เนาะดูดู เอาขาจะออกไปแล้วดู เอา ก็ สำหรับคลิปนี้นะแม่เรียกแล้วลูกแม่เรียกแล้วนู่นคุณแม่ลำไยเรียกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแม่แม่จ๋าก็ฝากไว้นะครับเนาะฝากความรักนะครับความห่วงใยของครอบครัวนี้นะครับ ผม ให้แม่ๆนะครับ ผมได้ติดตามด้วยนะครับ ผมเนาะรักน้อยๆขอให้นานๆคุณแม่จ๋ารักน้อยๆขอให้นานๆเนาะ ฝากด้วยนะครับน้องแสงจันทร์ของเราครับแม่ๆจ๋าเด็กบ้านๆคนนี้นะครับ ผมเนาะดูสิครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อคุณแม่จ๋าเนาะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าพ่อควานต้องสายแล้วเนาะเดี๋ยวในก็กลับมาก็ต้องไปตัดหญ้าอีกครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ความรักของป้าหลานคนนี้นะครับ ผมเนาะ วันนี้ต้อง ขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ครับผมเนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับแม่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Phlai Saengchan Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ bye bye ลูก bye bye